สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ไพทูรย์พารวยก็มานำเสนอตัวเลขเหมือนเดิมนะครับผม งวดก่อนหลุดนะครับผม ถ้าใครจับซื้อ ศูนย์เก้า ก็จะถูกอยู่ ไม่ได้จับให้ ศูนย์เก้า ก็จับ ศูนย์สอง นะครับผม เป็นรหัสพระราชนีก็เลยจับให้ ศูนย์สอง นึกว่าจะมาตรงๆมันก็เลยออก ศูนย์เก้า นะครับผม ก็มาดูเลขปลดหนี้งวดวันที่ สิบหก เลยครับผม มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับผม เลขปลดหนี้นะครับผม วันที่ สิบหก เดือนหก หกหก นะครับผม บนล่างเลยนะครับผม จับคู่ให้สามตัวมี สอง เจ็ด เก้า เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับผม ก็สองตัวมีบนล่างนะครับผม สามแปด สามเจ็ด เก้าสอง เจ็ดเก้า นะครับผม ส่วนตัวผมก็จะชอบ สอง เจ็ดเก้า นะครับผม ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม ก็ เจ็ดเก้า นะ สองตัวนะ เลขปลดหนี้ก็มาจากบินตรงมาจากกรุงเทพนะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ขอบพระคุณท่านที่ให้แนวทางได้มาลงนะก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาเองเด้อ ก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับผม ก็แค่แนวทางนะครับผม ทางช่องก็เพียงมานำเสนอ ครับ คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผมก็คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ทางช่องก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ทางช่องก็อาศัย เอฟ ซี เหมือนกันนะครับผม ก็สัญญาว่าจะหาสูตรเด็ดสูตรดังมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้พินิจพิจารณานะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ ยัง ไม่ค่อยว่างนะครับผม ช่วงนี้ก็แซมข้าวไปด้วย ทำนู้นนี่นั่นไปด้วยก็เลย ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับผม สุดท้ายนี้ ให้ เอฟ ซี ทั้งหลายที่คอยกดไลค์กดแชร์ หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม วันที่สิบหกนี้ก็ เราจะถูกหวยจะรวยไปด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ